ก็โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ ที่เห็นผม ไปใส่ชุดอะไรนี่ก็ จะจะบอกว่า ผมเอาเสื้อไปเก็บไว้ อะไรวะ นี่นะครับผมเอาเสื้อไปเก็บไว้ ก็คือ เอ่อ ความจริงอ่ะผมอัดไปรอบนึงแต่ โปรแกรมอัดมันเต็มนะครับ ไอ้นั่นอ่ะมันเต็ม แล้วดูชื่อของผม พังเหล่ไม่พังเหล่นะ ก็มันเต็มนะครับ มันก็เลยทำไม่ได้ไม่ใช่มันทำไม่ได้ อันนั้นมันคนละอันนี้แล้ว
ทำไม่ได้
คือมันเกิดเหตุการณ์ออฟฟิเชียลกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านก็คือความจริงผมก็สร้างบ้านตรงนี้ ได้ระดับเนื้อแหละ แล้วก็ทีนี้ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบนาทีเนี่ยโคตรยาว เนี่ย เสียงอะไรวะนะ What เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าเสียงอะไร ออกไปที่พัดลมก่อนร้อน
ไม่ยอม
โอเคมาแล้ว
นะ
มาแล้วนะครับ โอเค ก็ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ วันนี้ วันนี้บ้านน่าจะเสร็จแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้าน แบบแบบกระตุกกระตุก แล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าไม้ผมก็ได้ไปฟาร์มมาแล้วนะครับ ความจริงมันมีมากกว่านี้แหละครับ แต่ว่าผมสร้างไปแล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม้ไม้เบิร์ดอะมันไม่พอผมก็เลยไปหามาเพิ่ม โอเคนะเข้าใจตรงกันนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงมาก่อน ชุบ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  โอเค มาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ และกระจกก่อนนะครับ ก็ไว้ตัดแล้วกัน มันมันนิดเดียวเอง อืม เออแต่ผมว่าเดี๋ยวเราจะลงไปเอาบล็อกมาสร้างนะครับ ก็คือบล็อกไอ้ บล็อกวิญญาณวิญญาณบ้าน ไม่ใช่บล็อกวิญญาณคือบล็อกดิน อะไรวะเนี่ย ก็ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงไอก็ แม่ผมแล้วครับไอ แม่ผมเป็นโควิดนะครับ ไม่ไม่เลย แม่ผมเป็นมาแล้ว <coughs> ไม่เป็นอีกแล้วแล้วผมก็เป็นอีกแล้ว แล้วผมก็หายแล้ว ผมเป็นแค่รอบเดียว แม่ผมเป็นแค่รอบเดียว โอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวมันเป็นอะไร เดี๋ยวเป็นอะไรเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมว่า จะวางไอ้นี่ก่อนแล้วกันแปะแปะ แปะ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  แปะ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 เอ๊บเอานึกว่าเพื่อระเบิดรัง แปะแปะ มันเร็วจังวะแป๊บเดียวเองสามนาทีแล้ว เอากระตุกเร็วไม่ใช่กระตุกไอ้นี่กดผิด โอเคนะครับเสียง ซอมบี้ซอมบี้ มันมีแต่ซอมบี้นะครับก็ขวานกับดาบเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็น ว่ามันเหมือน แปลกๆไปคือ ผมคาบใหม่นะครับเพราะว่า มัน พังแล้ว โอเคนอนก่อน <coughs> โอเค แต่ผมว่าเราขึ้นไปสร้างบ้านไอ้ยไปหนึ่ง ผมว่าเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า บล็อกนะครับไปต่อ นี่ ทำไมเสียงกล่อง ผู้ชมฟังเสียงกล่องดู เสียงมันแบบแปลกๆดู เสียงมันอะไรก็ไม่รู้ อ้าวอาหารล่ะ อ๋ออาหารผมก็เอาไปเก็บผมเก็บหมดทั้งตัว ก่อนเปิดคลิปอะโอเค ไปกันนะครับ ไปชั้นสอง โอเคก็ผมเจอเพชรแล้วครับ แต่ผมว่า part หน้าเราน่าจะไป หาไอ้นั่น ไอเอ่อ <coughs> ไอ้นั่นไอไอ้นั่นอะ อะไรอะ ไอ สมุด enchant เออ ผมก็ได้ craft ไปแล้วไอ <coughs> ผมก็ได้ craft ไปแล้ว
เฮ็ดยัดเราสิกูแล้วแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะ
เอา
รับนะครับ
เอา
เราจะ craft มา
ไปทำ ตัวเองไป
ตรงนี้โอเค
ทำก็ต้องคิดอยู่
โอเคนะครับแล้วพอเราแปะเสร็จแล้ว สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ ราฟเป็นนี่
อืม
เยอะๆเลย เอาคับมาหมดเลยก็ได้เพราะมันใช้เยอะ เอาไม้โอ๊กมาก่อนเออ ก็คืออย่างแรกคือจะไม้โอ๊กนะครับรอบตรงนี้ก่อน โอเค น่าจะใช้เวลาอยู่ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราทำเสร็จกันเลยนะครับ
อ่า
ไป
เป็นน้อยอยู่แล้วนี่นี่
โอเคครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อไม่พอดีนึกว่าพอดี อันนี้คือความจริงมันเป็นหกสิบสี่นะครับแต่ว่าหมดพอดีเลย ก็นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือ เราจะต้องทำแบบนี้ โอเค ขึ้นไปนะครับจบ โอเค จึ๊บเออไม่ติดโอเค ก็ทำกันไปเลยนะครับเดี๋ยวผมมาเรื่อง กลัวแบบมันจะไม่กึ่งกลางเลย โอเค โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนเสร็จกันเลยนะครับไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็ได้สองฝั่งแล้วนะครับนี่นะครับเออ แล้วก็ต่อไปนะครับ เอ่อ อันนี้ก็ได้ เออเอามา ทำเป็นบล็อกนะครับ เอาเอาทำเป็นบล็อกหมดเลยก็ได้ ทำเป็นบล็อกนะครับตึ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 บ โอเค แล้ว เราก็ทำแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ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  โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บ จึ๊บ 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 จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ่อ จึ๊บอ๋อปึ๊บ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 โอเคนะครับ พอได้รูปทรงแบบนี้นะครับ เราอะจะทำเป็นแนวยาวไปเลยอันนี้ ทำเป็นแนวยาวนะครับ ทำเป็นแนวยาวใหญ่ ก็ ก็ทำแบบนี้เลยนะครับ นี่ วางต่อไปเลย ชั้นไปถึงตรงนู้นนะครับ แล้วก็ถ้าจะเอาชั้นต่อไปก็ทำแบบนี้ต่อไปถึงนู้น ไปเรื่อยๆนะครับ อืม โอเค ก็น่าจะใช้เวลาอยู่นะตัดอีกแล้ว ตัด ตัด ตัดตลอดเลยอะ ตัดไปเลย เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ไอ้ข้างบนนะ แต่ว่าบ้านยังไม่เสร็จสิ โอ้โห ก้อนเต็ม ใส่โล่เลยนะปัญหา นอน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  ไปนอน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  อือมอนเตอร์ ใส่โล่ใส่โล่ ผมว่า ทอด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  อยู่ไหนวะ ทาน แม่ เอามาเลยสองก้อนเอามาเลย ใช้เยอะแน่ๆ ปึ๊บปึ๊บยี่สิบเอา อื่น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 นี่ อื่นยี่สิบ โอเค ปึ๊บครบ ปึ๊บ แต่เดี๋ยวนี้ ชุบ ชุบ คนเลย เร็ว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  เราได้ยัง โอเคนอนก่อนเร็วเลย มิมาเร็ว โอเค เราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับไม่ใช่ขึ้นไปแล้วระเบิดหัวนะไม่เอานะ โอ้เซตอน เราปักก่อน เรา ฟันเลย ไปไปไปโอ้ โอ้ย มัน อืมไปไปซะ รีบปักทดเลยครับ นี่เลยรีบเลยรีบเลย วัดเอาที่ปักเลย เกิดก็นี่แหละรอดอะ แปะ แปะ บอกผมแตกหมกแตกไม่ไม่อะไรมากนี่แหละ เวนี่ทำบ้านแบบผมพังเลยแหละ ไอ้เด็กเวนี่ แล้วดู อันนั้นไม่เอามาด้วยนะไอ้บล็อกอะไม่ให้มาสักก้อน โอ้ เยี่ยมเลย บล็อก ไปสักสองอัน ไปสักสองอืม เกิดอีกไหม แต่มาหลังนะ <coughs> ปอมแตกแล้วเนี่ยโอ้ ไปไปหนึ่ง เดี๋ยวคลาสสิ่งที่เรียกว่า บ้านใจมาก่อนนะครับ เอาบันไดออกมาเอาค้างกระตุกกระตุก โอ้ย ตกไอเวเดอร์ แล้วก็ปิดตรงนี้ แล้วน้องขึ้นมาได้ใช่ไหม ขึ้นไม่ได้ ต้องตรงนี้ก็ได้โอเค ก็นะครับเราก็จะวางไอ้บล็อกเนี่ยไปรอบตรงนี้นะครับ โอเคไม่ใช่แล้วครับไปก่อนครับเยี่ยมไม่ใช่อะไรไปแล้วบาย โอเคนะครับ <coughs> ไม้หมด ก็ไปหามาเพิ่มนะครับ ก็ แต่ผมว่า ไม้ไอ้ เบิร์ดนะครับมาจนขวานอันนี้พังแล้วแล้วกันอืม แต่ผมว่า ผมจะคราฟขวานอีกอันหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวผมไปเอามาก่อน เหล็กสามบล็อก แร่เหล็ก โอ้ ชุบ ปึ๊บ โอเค แรกกล่องใส่เข้าไปปึ๊บ แล้วก็เอา ไอ้ที่ว่า จะเกิดอีกเลยเนี่ย ชมดูผมวางแป๊บ แล้ว แล้วลงไป โอเค เอาเป็ดนั่นแหละ เออไม่ใช่ เออ โต๊ะ นะผม โอเค ครับหมวกครับไอ้นี่ครับ ขวาน เป็นอันเสร็จพิธี ก็แต่ผมว่า เดี๋ยวเราจะไป ขุดไอ้สิ่งที่เรียกว่าขุดขุดไม้ตัดไม้ไม่จ้ะ สองห้าเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็สองห้าห้าโอเคทางนี้แต่ผมว่าเดี๋ยวไปนอนดีกว่า มันมืดอะไรเนี่ย นอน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  นอนสกีเดียว เออ ก็เดี๋ยวผมว่าเราจะไปตามทางนี้นะครับ คือทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้โอเค ไปทางนี้นะครับ นะครับมาถึงแล้ว ที่จะจะตัดไม้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงกินอ่ะ โอ้ บ้านผม นู่ หาโคตรใหญ่อะ โอเค ตัดไม้กันเลยแป๊บ เดี๋ยวตัดภาพไปจะเราตัดไม้เสร็จกันเลยนะครับ ไป่ะ โอ้โอ้ ดูบ้านเรานะครับสูง โอเค ก็ได้ไม้มาประมาณ สองกองกับอีกสองอัน น่าจะพอแล้วมั้ง มองนะ มันก็โอเค ท่านผู้ชมดูข้างบนผมว่าอนาคตเราจะเป็นมั้ง ต้นไม้มันก็จะปิดอ่ะ โอเค ก่อนอื่นสักกองนึงก่อน โอเค เอาไว้นี่สักยี่สิบอันก่อนแล้วกันก่อนอื่นอะ เพราะว่าเป็นแรกเริ่มเดิมทีแล้วกัน ดูตี้ว่าจะพอไหม มาตีเล่ามาตีเล่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอไหมแล้วครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ไม้ที่ผมเอามาสองกองนั่นคือ ไม้พอ โอเค ได้เลยมันต้องการเพิ่ม มันบอกว่าต้องการอีกสองกอง เอากองเดียวพอ เอาไม่เป็นไรเอาสักกองครึ่ง เออต่อไปกองครึ่ง ดูที่จะพออีกไหมเนี่ย รวมๆไม้ไม้ข้างบนนี่จะใช้กับสองกองแล้วเนี่ย โอเค เราไปหามาเพิ่ม โอเคนะครับ ผมว่า มันน่าจะไม่พอ อันนี้คือผมครับ ขวานใหม่มาอีกอันหนึ่งนะ กองหนึ่งน่าจะไม่พอ ผมเลยตัดมาเท่าเดิมเลย เอ่อ สองกองกับอีกสองอัน น่าจะพอแล้วล่ะ เออ น่าจะเกินด้วยสามมั้ง มั้งนะมั้ง มอง โอเค ผมว่าเอาตัวเป็นไอ้ บิชวูดแพลงเนี่ย เอามากรองก่อน อันนี้เอามาสักสี่สิบอันเลย มันไม่พอสักทีเลย มีสี่ใช่ไหม โอเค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  นอนก่อน ตั้งแต่เช้าแล้วนะที่ผมไปตัดไม้อะนี่ค่ำแล้วนะ ไม่ความจริงตอนตอนที่ผมไปตัดไม้ตอนแรกๆอะ มันบ่ายๆนะ ก็ ผมหลับไป ไม่ใช่ไม่หนึ่ง คือ ผมอะ ตัดไม้ตั้งแต่ ตอนค่ำแล้วมันก็ค่ำใช่ไหมผมก็เลยไปนอน ก็ผมก็นอนอีกรอบผมไม่ใช่ผมนอนแล้วผมนอนแล้ว ก็พอมาเช้าผมก็ไปตัดไม้ ก็ ผมก็ไปหาไม้จนค่ำเลย แต่นี่มันก็เช้าอีกแล้วเนี่ย ดูที่ว่ามันจะพอไหม ผมเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
นี่นี่ปุ๋ย
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จไปที่เรียบร้อย เย้ โอ้ สร้างเกือบสามสี่ชั่วโมง เยี่ยมเลยแต่ผมว่า ผมปิดเลยไอ้ตัวนี้ ทำตรงนี้ และ ปิดเวลาปิด ดีที่สุด ชีวิต แบบนี้นะครับ แอะ แอะ ลงไปเลย เย้ โอ้ อาหารตอนแรกมีสิบแปดชิ้นตอนนี้เหลือสองชิ้น เสร็จแล้ว เย้ ที่สุด บ้าน ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวก็คือตกแต่งเอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่ โอ้ย จกหานี่ ไปทุบกระจกทำไม เหนื่อยเลย ก็วางเฟอร์นิเจอร์ โอเคนะครับ ตอนนี้บ้านก็เสร็จแล้ว เย้ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ไปแล้วนะครับ บาย นี่ครับ บ้านผมเสร็จแล้วนะครับ
อืม